เราจะเจอว่าหลาย ๆ ฟาร์มพยายามพัฒนาสายพันธุ์ทำให้ลูกดกขึ้นทำให้ดีขึ้น แต่ปรากฏว่าเอ้ยมันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่
อืม
ทำยังไงก็ลูกอาจจะยังไม่เต็มประสิทธิภาพณตอนนี้มันมีเครื่องมืออะไรที่เราพอจะดึงศักยภาพของตัวหมูได้ดีขึ้นไหมครับสำหรับลูกแรกคลอด
ทำให้ลูกดกขึ้นใช่ไหมฮะคือโดยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเป็นแม่แม่หย่านมนะฮะเอ่อถ้าเราทำให้เขา
ใช่ครับ
กินอิ่มนอนหลับแล้วก็ไม่ไม่สูญเสียน้ำหนักเยอะในระหว่างเลี้ยงลูกนะฮะพอหย่านมมาเนี่ยเขาจะเป็นสัตว์ในช่วงวันที่สาม สี่และห้าเนี่ยช่วงช่วงนี้เป็นช่วงที่ลูกดกสุดเพราะงั้นเราก็ดูดูได้ว่าถ้าเป็นแม่หย่านมเราจะให้เขาเป็นสัตว์ในช่วงสามวันสี่วันห้าวันเนี่ยได้ถ้าถ้าเริ่มช้าออกไปแสดงว่ามีแนวโน้มที่จะลูกไม่ดกซึ่งก็ต้องกลับไปแก้ไขปัญหาการกินได้ของแม่ส่วนในหมูสาวเนี่ย วิธีการทำให้ลูกดกเนี่ยก็จะมีอยู่สองประเด็นนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือต้อง เป็นสัตว์ครั้งที่สองเป็นต้นไปนะฮะถ้าเป็นสัตว์ครั้งแรกเนี่ยห้ามเลยนะฮะห้ามผสมไม่งั้นลูกจะไม่ดกเลยนะครับ ประเด็นที่สองก็คือการ flushing flushing ก็คือก่อนหน้าที่เราจะผสมพันธุ์เขาประมาณสักสองอาทิตย์เนาะสิบ สิบวันถึงสิบสี่วันเนี่ยนะฮะเราเราจะต้องเพิ่มอาหารภาษาไทยเขาเรียกการปรนนะฮะปรนเปรอฮะปรนอาหารให้เยอะๆจากเดิมเคยกินวันละสองกิโลก็เพิ่มมาเป็นวันละสามกิโลนะฮะการปรนเนี่ยจะทำให้ปริมาณ
ปนเปอ
follicle เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นที่ผมบอกว่าตอนแรกมันมี สี่ห้าสิบ ฟองนะฮะแต่พอมันจะโตเนี่ยมันจะฝ่อไปสักยี่สิบแล้วเหลือแค่ยี่สิบนะฮะดังนั้นถ้าเราปลนเนี่ยก็แสดงว่าเราก็จะไปทำให้ไอ้ใบที่มันเกือบเกือบจะฝ่ออยู่แล้วมันได้รับสารอาหารเพิ่มเข้าไปมันก็จะโตขึ้นมาตามๆกันนะฮะก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรกระตุ้นหรือกระชากการตกไข่ในช่วงที่ใกล้ๆจะตกไข่ให้มากขึ้นในหมูสาวนะฮะงั้นนี่ก็เป็นเทคนิคการการเรียกว่าอะไรอะ
ทำให้
วางแผนเพื่อให้ไข่ตกเยอะๆแล้วก็เวลาผสมเทียมก็จะได้ ได้
ลูกที่ดกขึ้น
ลูกเยอะๆดกขึ้นนะฮะ
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าเนี่ยเราพยายามทำให้ follicle มันดีขึ้นแล้ว
อืม
แล้วมันมีผลไหมครับอาจารย์ว่าการตกไข่เนี่ย มันดันไม่ทันกับสเปิร์มที่เข้าไปอะไรที่มันสามารถช่วยตรง part นี้เราได้ไหมครับ
เราเราพยายาม control การตกไข่อยู่มีงานวิจัยที่ที่ทำต่อเนื่องกันมาหลายหลายปีแล้วนะฮะ การตกไข่ในหมูเนี่ยกระตุ้นได้ด้วยฮอร์โมน exogenous hormone สองชนิดตัวหนึ่งก็คือ เอช ซี จี Human Chorionic Gonadotropin นะฮะ เอช ซี จี เนี่ยออกฤทธิ์เหมือนฮอร์โมน แอล เอช เลย luteinizing hormone เลยคือพอพอฉีดเข้าไปปุ๊บหรือ แอล เอช หลั่งมาปุ๊บเนี่ยประมาณสักยี่สิบกว่าชั่วโมงมันก็จะตกไข่แล้วอันนี้คือวิธีที่หนึ่งในการ control การตกไข่นะอีกวิธีหนึ่งคือฉีด จี เอ็น อาร์ เอช Gonadotropin Releasing Hormone นะฮะซึ่งเขาทำมาเป็นรูปของ จี เอ็น อาร์ เอช สังเคราะห์แต่ buserelin ก็จะเป็นที่รู้จักเยอะหน่อย ก็ ฮอร์โมนกลุ่มนี้ออกฤทธิ์เหมือน จี เอ็น อาร์ เอช พอฉีดเข้าไปในจังหวะที่ follicle ใหญ่เต็มที่นะฮะใหญ่เต็มที่ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ต่ำกว่า หก มิลลิเมตรนะพอฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบ ชั่วโมงนะฮะในการออกฤทธิ์ในการทำงานต่างๆ แล้วก็ทำให้ตกไข่ พอตกไข่ได้ภายใน สี่สิบ ชั่วโมงหลังจากเริ่มพบการเป็นสัตว์เนี่ย สเปิร์มก็ไปรอไม่นานละนะฮะไข่กับสเปิร์มก็จะได้มาเจอกันในเวลาที่สเปิร์มยังแข็งแรงอยู่นะเพราะสเปิร์มเนี่ยเวลาใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จริง แต่ว่าพอเวลาผ่านไปนานขึ้นนานขึ้น จำนวนสเปิร์มที่ยังมีชีวิตอยู่มันก็มันก็เริ่มลดลงลดลง หรือแม้กระทั่งไอ้พวกมีชีวิตมันก็เริ่มอ่อนแอลงอ่อนแอลงงั้นพอไข่ตกมาช้าเนี่ยมันก็จะเข้าไปปฏิสนธิได้ช้า แล้วก็อาจจะทำให้ไข่ บางใบเนี่ยไม่ได้รับการปฏิสนธิครับ